มีคนกำลังทุกข์ใจนะคะ เพราะคิดถึงคุณมากนะคะ ความทุกข์ใจในครั้งนี้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกทรมานใจแทบตุยเลยค่ะ พลังงานของสิบดาบนะ มีคนคนหนึ่งเขาคิดถึงคุณมากนะคะ พลังงานของสิบดาบเกิดขึ้นเนี้ย เป็นคนเก่ารักเก่าอย่างแน่นอนค่ะ เป็นคนที่มีประเด็น เป็นคนที่นะคะ อาจจะ หย่าร้างไหม แฟนเก่าไหม ทะเลาะกันนะคะ ดูเดือดมากๆเลยก็ได้นะ คุณอาจจะยุติหรือนิ่งกับความสัมพันธ์นั้นไปแล้วนะคะ แต่ใดๆเขาคนนั้นเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ มีใครคนหนึ่งคิดถึงคุณมากค่ะ แล้วก็โหยหาคุณนะคะ คิดถึงหนักมาก โหยหาหนักมากนะคะ แทบตุยแล้วณวินาทีนี้นะคะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นส่วนใหญ่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อเลยนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร คนที่คิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้เวลานี้เขาเป็นใครกัน ขอพลังงานไพ่สำรับนี้ช่วยบอกทีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โหเลดี้นะคะ ของแม่หมอตุ๊กนะ หรือคุณจะเรียกว่าแม่หมอโอ้โหเลดี้ก็ได้ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงกับคุณมากหรือเล็กน้อย จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงได้ค่ะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางได้ แต่ยังใช้ในการตัดสินใจอะไรไม่ได้ การตัดสินใจต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณชอบหัวข้อที่แม่หมอขึ้นให้ เรามาฟังกันต่อได้เลยนะคะ อ่า พลังงานของนะคะ เขาเป็นอย่างไร เขาเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์ของคุณแล้วจริงๆค่ะ มันเป็นอดีตที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่ปัจจุบันนี้เขาอยากจะสานสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะ เป็นรักเก่านะคะ คนเก่าที่เจ็บปวดที่สูญเสียคุณไป เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำหรือเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้ เป็นคนที่เขานะคะ เคยเคียงข้างเคียงคู่กับคุณในอดีต แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาต้องนะ เดินหน้าไปในจุดเป้าหมายของแต่ละคน ดำเนินชีวิตนะคะที่แตกต่างกัน อาจจะรวมถึงการแยกทางการยุติการจบการหย่าร้าง เป็นพลังงานของการจบกันด้วยความดุเดือดเนาะ เพราะพลังงานของห้าใบที่หมอขึ้นมานะ มันเป็นพลังงานของคุณเป็นสิบดาบอะ จบกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ แต่ใดๆคนคนนี้เขาอยากที่จะนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกการใช้รถใช้ถนนนะ คนที่อยู่ห่างไกล คนที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างทวีปกันก็ได้ มีความห่างไกลในเรื่องของระยะทางของคุณและเขาก็ได้ค่ะ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ คนคนนี้คนที่เคยนะคะ จบความสัมพันธ์กับคุณแล้วไปนะคะ ใช้ชีวิต ของเขาและคุณก็ใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละ แยกจากกัน แต่สุดท้ายคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ วันเวลาที่ผ่านไปมันทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณนั่นเองค่ะ เป็นพลังงานของนะคะ Knight of Swords ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ อืม คนนี้อาจจะเป็นคนใจร้อนด้วยก็ได้นะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนมุทะลุนะคะ ชอบเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เนาะ ชอบชวนทะเลาะไหมนะคะ อาจจะจบปัญหากันด้วยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกความรุนแรง เป็นคนที่ใช้คำพูดรุนแรง อารมณ์รุนแรง ทะเลาะกันรุนแรง บางคนบอกว่าขอจากก่อนที่นะคะ จะเจ็บตัวมากกว่านี้นะ สร้างความเจ็บใจและก็เจ็บตัวให้กับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความมุทะลุ มีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ไหมนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้ความทำอะไรแบบ ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล แล้วมันมีความรวดเร็วในเรื่องของการตัดสินใจแต่มันขาดการทบทวนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของ Queen of Pentacles นะคะ คนคนนี้อาจจะมี ในเรื่องของนะคะเห็นผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเงินซะส่วนใหญ่ เห็น ก็อาจจะยึดในเรื่องของ ธุรกิจการงานหน้าที่ทางสังคมการเงิน จนบางครั้งเขาอาจจะละเลยในเรื่องของความรักที่เขามีต่อคุณก็ได้นะคะ จนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องจบกันเนาะ The Magician เขาเป็นคนเก่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธก็ได้นะ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ โดยเฉพาะมีวาจาวาจาของเขาแม่หมอจะบอกเลยนะ ถ้าเขาจะพูดแบบว่าหว่านล้อมให้คุณเชื่อใจเขานะคุณก็เป็นคนที่เชื่อเขามากๆเลยนะ แต่เวลาที่เขาอารมณ์ร้อนนะเขาก็เป็นคนที่พูดจาร้ายอ่ะ เขาจะพูดให้คุณรู้สึกดีเขาก็พูดได้ ทำคำพูดของเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ แสนสาหัสเขาก็ทำได้ แต่หลายๆครั้งก่อนหน้านี้เขาอาจจะเลือกใช้ในคำพูดของเขาว่าทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้เขาเก่งเขามีวาทศิลป์นะคะ มีวาจาในการติดต่อการพูดคุยดีมากๆนะคะทำงานอะไรได้หลายอย่าง บางทีคุณก็โดนคำพูดของเขาอะนะคะ ตกเอาเหมือนกันนะ เออนะคะคำพูดวาจาบางครั้งก็อาจจะมีคำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมาให้คุณทำให้คุณเชื่อใจเขาอยู่บ่อยๆก็ได้ เป็นพลังงานของนะคะ Page of Pentacles เขาอาจจะดูเป็นเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ หรืออายุเท่าคุณอายุมากคุณนั่นแหละนะแต่มีมีนิสัยค่อนข้างเด็ก เนาะมีนิสัยค่อนข้างที่จะอืม เป็นคนที่วางแผนเก่งคิดเก่งลงทุนเก่งหาเงินเก่งนี้ก็ได้นะ อืมเป็นคนที่เก่งในเรื่องการหาเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินประมาณนี้ก็ได้นะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะคนคนนี้เขายังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะเขายังดูคุณอยู่เสมอ และสิ่งที่เขานะคะรู้สึกก็คือความคิดถึงค่ะ คิดถึงอดีตความหลัง คุณยังไปวนเวียนอยู่ในความรู้สึกและสมองของเขาณตอนนั้นเวลานั้นเขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณและเดินหน้าต่อไปในสิ่งที่เขาเลือก อาจจะในเรื่องของธุรกิจการงานของเขาการสร้างอนาคตนะคะเห็นในเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านการเงินการงานของเขาเป็นหลัก จนลืมไปว่านะคะคุณคือแรงผลักดัน ให้กับเขามาตลอด บางครั้งคนคนนี้เขาอยู่ใกล้คุณมากเกินไปในวันที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาอาจจะมองคุณเป็นอากาศไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคุณมากเท่าไหร่ แต่วันนี้ตอนนี้วันที่คุณกับเขาห่างเหินกันเขากลับเห็นความสำคัญและเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณค่ะ แล้วกลับมาวนคิดถึงคุณเฝ้ามองคุณโหยหาคุณด้วยนะคะนี่คือพลังงานของเขาถ้าตรงอ่ามาดูพลังงานของคุณกันต่อเลย พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของ Emperor ว้าวมากเออนะ คุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านธุรกิจการงานการเงินใช่ย่อยเหมือนกันนะเออนะคุณก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงระดับหนึ่งนะ เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกันเนาะ นิ่งนะนิ่งแต่ไม่ยอมใคร แต่คุณเป็นคนที่จัดการจัดสรรชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆช่วงนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าคุณนะคะจะระเบียบทางด้านชีวิตของคุณได้ดีมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านชีวิตทางด้านการงานการเงินของคุณ มีลักษณะของการเป็นผู้นำค่ะบางคนเป็นเจ้าของกิจการ นะคุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนดีลกับคนที่มีอีโก้สูงแต่ตัวตนคุณก็มีอีโก้สูงใช่ย่อยนะคะไม่ยอมลดลาวาศอกให้กันเลยก็ได้นะบางทีเกียรติยศศักดิ์ศรีก็ค้ำคออยู่เหมือนกันใช่ไหมหมอทำให้หนูยอมเขาไม่ได้นะคะก่อนนั้นนี้บางคนก็บอกว่ายอมมาเยอะแล้วค่ะก่อนที่จะถือศักดิ์ศรีนะคะ ก็ยอมเขามาเยอะเหมือนกันแต่ใดๆนะวันนี้ตอนนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวตนมากๆเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรีอำนาจวาสนาที่อยู่ในตัวตนของคุณ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณเป็นคนค่อนข้างคุมเกมมากๆนะ เหมือนคุณพลังงานของคุณไปทำให้เขารู้สึกสนใจอะนะตัวตนของคุณไปดึงดูดความสนใจของเขาคนนั้นมากๆเลยนะทำให้เขาโหยหาและคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นผู้ที่มีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์และดูคุณจะควบคุมความรู้สึกเขาได้อย่างดีเลยนะคะ เป็นพลังงานของนะคะ Queen of Swords ค่ะว้าวมากชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะหนักแน่นกับความรู้สึกตัวเองมากๆมีเป้าหมายชีวิตนะ คุณพร้อมที่จะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอาจจะบอกเขาก็ได้ชีวิตใหม่ของเขาอาจจะไม่มีคนนั้นแล้วชีวิตใหม่ของคุณอาจจะไม่มีเขาแล้ว นะคุณดู แข็งแกร่งคุณดูเด็ดขาดมากๆอ่ะ สิ่งนี้มันมันมันสร้างความสง่างามกับเขานะดูคุณภูมิฐานดูคุณมาดดีดูคุณสง่างามดูคุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์และทรงคุณค่ามากๆณเวลานี้ตอนนี้นะคะ พลังงานของ Ten of Swords คุณเพราะว่าตัวตนของคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่มีภาระเยอะนะต้องรับผิดชอบชีวิตของคนอื่น อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คุณต้องเป็นคนที่แข็งแกร่ง เจ็บปวดนะในเรื่องความรักแต่ไม่สามารถร้องไห้ให้ใครเห็นได้อะต้องทำตัวให้มันแข็งแกร่ง แต่ใดๆคุณก็แข็งแกร่งจริงๆแหละนะคะอาจจะเป็นเพราะความรักที่มันทำให้คุณแบบเจ็บอะเจ็บจนแกร่งอะอย่างนี้ก็ได้นะอืมนะประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักอกหักเนี้ยแม่หมอเห็นหลายๆคนแล้วนะกลับกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและเป็นคนที่เก่งฉลาดนะ มีอนาคตที่ดีอ่ะเพราะว่าบางคนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะอยากมีอนาคตที่ดีเพื่อให้เขาเสียดายแต่ไปไปมาๆนะคะลืมเขาไปแล้วมอแต่ห่วงพัฒนาชีวิตตัวเองนะคะจนตัวเองได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมเขาไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แม่หมอแต่ที่รู้ๆชีวิตหนูดีขึ้นแล้วอ้าวเป็นพลังงานอย่างนี้เลยนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ Temperance คุณดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆในสายตาของเขาและตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณก็เปลี่ยนแปลงไปจริงๆค่ะ คุณอาจจะเปลี่ยนในเรื่องการแต่งตัวนะคะเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปโฉมคือมันดูดีขึ้น นะคะจากคนที่ไม่เคยดูแลตัวเองก็หันกลับมาดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะจากคนที่ ไม่ใส่ใจตัวเองมากเท่าไหร่ตอนนี้ดูว่าคุณใส่ใจในความรู้สึกตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นนะคะคนที่รักตัวเองนะแม่หมอพูดเสมอนะคะคนที่รักตัวเองก็คือคนที่ให้เกียรติตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่นำพาตัวเราไปอยู่ในจุดที่เจ็บปวดไม่นำพาตัวเราไปอยู่ในจุดที่คนเขาด้อยค่าเราถ้าใครเขาด้อยค่าเราเราแค่เดินหนีค่ะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความคิดให้เขาเชิดชูเราได้เพียงแค่เราออกมาจากจุดนั้นซะและเราก็มีคุณค่าทันทีเลือกอยู่กับคนที่เขาเห็นคุณค่าของเราเลือกอยู่กับคนที่เขานะคะให้เกียรติเรา เนี่ยเห็นไหมเป็นการรักศักดิ์ศรีเป็นการรักตัวเองแบบถูกต้องค่ะ ใครที่เขาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นคุณงามความดีทำดีกับเขาแทบตายเขากลับไม่ใยดีคุณเลยคุณก็ อาจจะเลือกตัดคนพวกนั้นไปเลยก็ได้ตัดเขาออกไปก็คือเขาแหละค่ะแม่หมอคนเก่านั่นแหละนะ ตอนนี้เวลานี้คุณอยู่ในสังคมที่ดีนะคะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง คุณดูดีคุณดูสง่างามมากขึ้นทัศนคติวิสัยทัศน์ต่างๆของคุณก็เปลี่ยนไปมากดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ความคิดของคุณอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะแต่แม้กระทั่งวัยของคุณวัยวุฒิของคุณอาจจะเป็นเด็กอยู่ก็ได้นะอาจจะอายุแค่ยี่สิบ สามสิบแต่ความคิดของคุณนี่คงแก่เรียนมากๆประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณมีความแข็งแกร่งและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะนะคะเป็นคนที่ดูดีและสง่ามากๆนะตอนนี้เวลานี้นะคะชีวิตของคุณ transform เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยค่ะแม่หมอจากเป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ตอนนี้มั่นใจมากขึ้น อืมนะคะมีศักยภาพมีความเป็นผู้นำมีความหนักแน่นมากขึ้นนะคะ เออมีความ แข็งก้าวในตัว นะคะรูปลักษณ์ที่ที่แสดงออกมาเหมือนมีอำนาจและมีความแข็งแต่ในใจนะคะก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่แต่บางทีนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ย นะคะในสายตาที่ใครหลายคนแม้กระทั่งเขาคนเก่าของคุณมองมาคุณก็ดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเหมือนกันเนาะ เป็นพลังงานของโฟเอ่อ Five Pentacle ค่ะ คุณค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยสนใจใครนะคะชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรตอนนี้เวลานี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่อยากเปิดใจให้กับรักใหม่แต่ก็มีพลังงานของคนที่รอรักเก่าอยู่นะนะคะรอรักเก่าอยู่ก็มีเลยเปิดใจให้ใครไม่ได้หรือพลังงานของคนที่ช้ำมากเจ็บมากกับความรักครั้งเดิมนะคะอยู่คนเดียวมีความสุขมากกว่ายังไม่อยากเริ่มต้นกับใครมีคนอาจจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบคุณเยอะนะคะแต่ติดตรงว่าคุณยังไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะจึงทำให้คุณยังไม่อยากที่จะนะคะคบค้าสมาคมหรือนะคะมีรักครั้งใหม่แต่บางพลังงานนะคะก็ยังรอรักครั้งเก่าอยู่เนาะนี่คือพลังงานนะคะและสถานการณ์ความรักของคุณและเขาที่ผ่านมาถ้าคุณรู้สึกว่าตรงและใช่นะคะเรามาดูความคิดความรู้สึกและอาการหนักๆของเขาที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะดูอาการหนักๆของเขาตอนนี้เวลานี้ก่อนนะ อาการเขาเป็นอย่างไรนะคะในวันที่ไม่มีคุณทำไมนะคะเขาถึงรู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมานะคะโหยหาคุณขึ้นมานะอาการเป็นอย่างไรจ๊ะวันนี้ โอ้โห โดดเดี่ยวเจ็บปวดค่ะ โอ้อยู่อย่างเจ็บปวดอยู่อย่างเศร้าๆอยู่อย่างเหงาๆในวันที่ไม่มีคุณโดดเดี่ยวและเดียวดายนะคะเหมือน เอ่อใช้การพักผ่อนอยากหลับอยากนอนแต่ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะตอนนี้เขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่ค่ะนะกำลังดูแลตัวเองอยู่นะคะเหมือนผ่านมรสุมชีวิตมา <laughs> เขาโดดเดี่ยวนะไม่มีความสุขหรอกนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ย เหน็บหนาวหนาวเหน็บ อยู่ท่ามกลางพายุหิมะ เออนะคะกำลังเยียวยารักษาตัวเอง ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เหงาเนาะน่าสงสาร เป็นพลังงานของ The Moon ค่ะเครียดนะคะคิดมากวิตกกังวลชาวลัคนาราศีมีนหรือเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะเครียดวิตกกังวลมากๆนะคะโดยเฉพาะกลางคืนเขานอนไม่หลับ เขามีความคุ้นคิดคิดถึงคุณอยู่นะ เออนะคะเขากังวลในเรื่องของคุณเหมือนพลังงานของเขาอะนะคะคนรอบข้างรอบกายของเขานะตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนหมาจิ้งจอกอะคอยฟาดฟันคอยกัดคอยกินคอย ที่จะหาผลประโยชน์กับเขาอะมันทำให้เขาวิตกกังวลในสถานการณ์และความเป็นอยู่ของเขามากๆตอนนี้พลังงานของเขาไม่เชื่อใจใครเลยนอกจากตัวเขาคนเดียวค่ะ เออเหมือนเขากลัวเหมือนเขาหวาดระแวงกับผู้คนรอบข้างมากๆเลยนะ จนทำให้เขาคิดถึงคุณน่ะ อ่า ในท่ามกลางความวิตกกังวลในความไม่เชื่อใจใครแต่เขาดันมาคิดถึงคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดและเชื่อใจที่สุดก็ได้แต่เขาก็ลืมไปนะคะว่าเขาพังทลายความไว้ใจของคุณทั้งสิ้นแล้วเออ นอนนอนคิดถึงคุณนะ คนคนนี้เขาบอกเขานอนคิดถึงคุณนะ คิดถึงมากเลยนะ มีการส่องมองมากขึ้น ส่องมองนะคะ เห็นถึงเสน่ห์ออร่าราศีของคุณ ในระหว่างที่เขาอยู่คนเดียวเขามีความวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของคุณ ฝันถึงคุณ และคิดถึงคุณมากๆในยามค่ำคืน และสิ่งที่เขาทำนะคะ ก็คือการส่องคุณค่ะ การส่องการมองคุณอยู่นะตอนนี้เขาเห็นถึงเสน่ห์ความเจิดจรัสความเฉิดฉาย คุณดูมีเสน่ห์มากๆในสายตาของเขานะคะ คุณทำให้เขาคุ้นคิดและคิดถึงมากๆ คนคนนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้าคุณเป็นเป็นปลาเนี่ยเห็นไหม เขาไม่ละสายตาจากคุณได้เลยนะ คุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆ ถ้าคนนี้เขาไม่สามารถที่จะส่องคุณได้ทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์ ไม่สามารถติดต่อคุณได้นะคะ เขาก็ติดต่อคุณทางด้านโทรจิตละค่ะ <laughs> นะคะ จิตมันคิดถึง จิตมันเฝ้าใฝ่ฝันหา มองเห็นเป็นภาพคุณฝันเห็นคุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะ สัมผัสถึงคุณ วันที่มีคุณ คุณยังโดดเด่นนะคะ ในใจเขามากๆ ยิ่งเขาอยู่ท่ามกลางคนที่เขาไม่ไว้ใจ อยู่ในความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยและอันตรายอ่ะ ทำให้เขาคิดถึงคุณเนาะ แต่คุณดูไปไกลอ่ะ คุณดูโดดเด่นมากๆอ่ะ อืม คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากๆ ตอนนี้เวลานี้ก็ได้นะ อาจมีคนเข้าหาคุณเยอะ คุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้แล้วอะนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะส่องกระจกก็เห็นเพียงหน้าคุณแล้วค่ะ The Lover โอ้ รักมากๆเลยนะคะ คนนี้นะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนก็ได้นะ คุณหรือเขา ส่องกระจกเห็นเพียงหน้าคุณแล้วค่ะ เออ เหมือนพลังงานของคนรู้จิตรู้ใจตัวเองเนาะ เขาละเมอเพ้อรำพันถึงคุณอะไรอาวรณ์ถึงคุณจนส่องกระจกเห็นเป็นคุณนะอะอะคิดดูแล้วกันนะอาจจะเป็นโรคทางด้านจิตเวชก็ได้นะ อ๋อเหมือนหน้าคุณมันลอยมา มาหลอกหลอนเขาแม้ในกระจกด้วยนะคะบางทีเมออะเมอส่องกระจกทำอะไรอยู่เมอก็เห็นเป็นภาพคุณอยู่เสมอ เออหลงรักหลงไหลนะคะหลงไหลในเสน่ห์ในรูปลักษณ์รูปกายความมีเสน่ห์ของคุณมากๆนะเพ้อหนักนะเพ้อรำพันถึงคุณหนักนะเพราะว่าถ้าส่องกระจกแล้วเห็นเป็นหน้าคุณเนี่ยนะคะก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะ โดดเดี่ยวเดียวดายไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะไพ่ขึ้นมาตรงกันเลยนะคะตอนนี้เวลาเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ถูกเหมือนใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาอะแล้วมีความหวาดระแวงแล้ว นะคะกลัวในเรื่องของคนรอบข้างด้วยค่ะกลัวไม่ไว้ไม่ไว้ใจใครอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้ว ในความโดดเดี่ยวเขาเนี่ยเขากังวลนะคะคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องของคุณอยู่ด้วยนะเหมือนก่อนหน้านี้คุณเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาช่วยเหลือเขานะคะเขาอาจจะเมินคุณในตอนนั้นก็ได้เนาะแต่ตอนนี้นะอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณอยากได้กำลังใจจากคุณอยากฟังคำพูดหวานๆจากคุณอยู่ก็ได้ค่ะ The Tower นะคะพอตื่นขึ้นมาก็รู้แล้วนี่นะคะมันเป็น มันเป็นความฝันนะคะอาจจะเป็นความฝันนะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเออนะคะมันพังทลายมากๆเลยความรู้สึกนะตอนนี้เวลานี้นะคะ มันพังทลายคนคนนี้ ความเป็นจริงวันนี้เขาไม่มีคุณแล้วอะแต่ในฝันเขายังมีคุณอยู่เขายังฝันถึงคุณอยู่อะพอตื่นขึ้นมาไม่เจอคุณมันพังทลายในความฝันหรือเขาเองอะเป็นคนที่พังทลายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้นะ ชีวิตตอนนี้พังนะคะเขาถึงคิดถึงคุณ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ฝันถึงคุณนะคะโหยหาถึงคุณเป็นอย่างมากคิดถึงมากๆเลย อยากมาหาอยากเข้าใกล้อยากชิดใกล้ วันที่เขารู้สึกพังทลายในความรู้สึกพังทลายในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานตอนนี้แม่หมอมองว่าชีวิตเขาค่อนข้างที่จะล้มเหลวการงานการเงินนะแม้กระทั่งถ้าเขาไปมีรักใหม่ชีวิตรักใหม่เขาก็พังนะ จนเขารู้สึกโดดเดี่ยวและอยู่คนเดียวไม่สนใจใครแล้วอะสิ่งเดียวที่เขาคิดถึงแล้วโหยหาก็มีเพียงคุณเท่านั้นนะคะคุณยังมีอิทธิพลความรู้สึกต่อเขามากๆอืมนะคะเขาคิดถึงคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนรักที่แท้จริงของเขาเป็นรักเดียวของเขานะคะ เทียววอน เขาส่องคุณเนาะ เขาส่องคุณเขาอยากมาหาคุณเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณด้วยค่ะ เหมือนพลังงานตอนนี้เขาทุ่มความคิดถึงอะทุ่มแรงกายแรงใจมาที่คุณนะในวันที่เขาเหน็ดเหนื่อยเนาะ เหมือนในวันที่เขาเหน็ดเหนื่อยวันเนี้ย เขาคิดถึงคุณเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้น ทำให้เขาอยาก ลุกขึ้นมาใหม่อ่ะจากคนที่หมดอาลัยตายอยากอยากฟื้นตัวเองอยากลุกขึ้นมาใหม่นะกำลังซ่อมแซมตัวเองเยียวยาตัวเองอยู่นะพลังงานของเขาตอนนี้เวลานี้นะคะ Four Pentacle เขาหึงเขาหวงเขาเก็บคุณเอาไว้ค่ะ นะคะ เขาแอบมองคุณแล้วหึงหวงคุณมากนะคนคนนี้ หึงหวงอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะแอบเก็บคุณเอาไว้นะคะอยู่ในใจลึกๆไม่กล้าบอกใคร <laughs> นะคะนี่คือพลังงานและก็ความเออเป็นเป็นเป็นสถานการณ์นะคะความรู้สึกของเขานะตอนนี้เวลานี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะความคิดที่เขามีต่อคุณและการ take action นะคะว่าจะเป็นอย่างไรความคิดที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะและการ take action ของเขาจะเป็นอย่างไรขอนะคะให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกที ความคิดนะคะ คุณแข็งแกร่งมากๆค่ะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคุณคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขานะคะมีความสุขคุณคนเดียวเท่านั้นที่เอาเขาอยู่นะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ยอมใครเลยนะคะเขายอมคุณเท่านั้นนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยยอมคุณนะเขาบอกว่าต่อจากนี้ไปคุณคนเดียวเท่านั้นจะเป็นคนที่สยบเขาได้ เขาจะยอมเพียงคุณเขาจะรักเพียงคุณเท่านั้นนะคะคิดถึงคุณนะนะคะถ้าเขาได้กลับมานะคะได้กลับมาอยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือได้เริ่มต้นใหม่คุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะยอมศิโรราบและสวามิภักดิ์ต่อคุณมากๆเพราะคนคนนี้กลัวการจบกลัวการจากลากลัวการยุติความสัมพันธ์กลัวการเมินเฉยของคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ หกเหรียญค่ะ เขาอยากกลับมายื่นความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยนะคำมั่นสัญญาคำพูดอะไรบางอย่างที่เขาเคยให้ไว้กับคุณค่ะเขายังจำได้เขาบอกเขายังจำได้นะคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณถึงแม้วันนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำคำตามคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณได้วันนี้เขาอยากนะคะมีพลังใจที่จะกลับมาทำตามคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับคุณแล้วล่ะ พลังงานของ Five of Wands ค่ะ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของปากเสียงนะคะหรือเขาไม่สามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยื่นข้อเสนอให้กับเขาได้จนทำให้คุณกับเขามีปากเสียงนะคะในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ เออนะคะความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเขากลัวในเรื่องความอารมณ์ของคุณด้วยบางทีนะคะคุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างร้อนน่ะอืมบางคุณคุณก็ไม่ยอมเขาเช่นกัน เขาอยากจะ The Emperor เนาะเขาเห็นถึงความมั่นคงของคุณค่ะตอนนี้คุณควบคุมเขาได้ คุณเอาเขาอยู่มากๆนะ เหมือนเขากลับมาครั้งเนี้ยเขาอยากจะกลับมาเพื่อยอมสวาวิภักดิ์ยอมศิรุราบยอมคุณในทุกๆอย่างอ่ะ คุณจะให้เขาใช้คุณควบคุมคุณในทุกอย่างเขาใช้คุณอยู่เหนือเขาอะ เออเขาการคิดถึงครั้งเนี้ยมันทรมานจนทำให้เขาต้องยอมคุณในทุกๆอย่างแล้วนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ Queen of Wands คุณดูมีเสน่ห์มากๆคุณสวยหล่อมากๆเลยค่ะ เออนะคะคุณดูดี คุณเก่ง คุณมีสง่า คุณมีสง่าราศีมากๆคุณดูทรงอิทธิพลต่อความคิดเขามากๆเลยนะ ตัวตนของคุณนะเวลานี้ตอนนี้มันทำให้เขาแบบ หยุดในเรื่องของการส่องมองหรือคิดถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ Five of Cups เขาลืมคุณไม่ได้ค่ะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาลืมคุณไม่ได้โหยหาคุณอยู่เสมอยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึงนะคะแม้กระทั่งคุณกับเขาจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วคุณเขารู้นะว่าคุณนะจบความสัมพันธ์กับเขาแล้วแต่เขาบอกตรงๆว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้และสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้เวลานี้คือต้องการกลับมาหาคุณนะต้องการที่จะเคลียร์ใจต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ The Hierophant เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วนะอะไรที่เขาทำนะเขาอยากให้คุณให้อภัยเขา King of Cup คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนใจดีมากๆเขาเชื่อนะคะว่าคุณจะให้อภัยเขาถ้าเขากลับตัวได้ เขาอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากพูดคุย นะคะอยากพูดคุยกับคุณแล้วก็พลังงานของ Nine of Wands King of Wands เขาบอกว่านะคะคุณกับเขาคู่ควรกันเออคุณกับเขาเหมาะสมกันสุดแล้ว นะคะ คุณเป็นเนื้อคู่ของเขาเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณอะ มาบางทีไลฟ์สไตล์บางอย่างของคุณกับเขามันตรงกัน คุณเป็นคนที่ตรงสเปคเขาที่สุดแล้วอะ คิดถึงโหยหาอยากเข้าใกล้อยากชิดใกล้อยากอยู่ใกล้ๆคุณด้วยนะ อืมนะคะโดดเดี่ยวอีกแล้วค่ะในวันที่ไม่มีคุณนะคะ อยากพูดอยากคุยอยากสานสัมพันธ์อยากมีการติดต่อสื่อสารและที่สำคัญอยากที่จะเข้ามาหาคุณด้วยค่ะ เออนะคะอยากเข้าหาคุณอยากพูดอยากคุย อาจจะมีการเข้ามาหาคุณ น่าจะไม่เกินหนึ่งเดือนนะ รวบรวมความกล้าอยู่นะคนคนนี้นะมาดูไพ่ไขชะตาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะไพ่ไขชะตาอยากจะบอกอะไรคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะ ขอเก็บไพ่สำหรับนี้ก่อน อืมไพ่ไขชะตาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เขาบอกว่านะคะ เหมือนเขาคุ้นคิดเรื่องของคุณอยู่อะเหมือนพลังงานของคุณนะครอบงำเขามากเลยนะ ความรู้สึกตอนนี้เวลานี้นะคะ คนคนนั้นแหละคนที่คิดไม่ซื่อคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะเขากลับมานั่งคิดถึงคุณซะเอง หนทางกับคุณและเขาอะมันมันมันแยกจากมันจากลามันมันรู้สึกความห่างเหินนะนะคุณอาจจะเลิกกันหรือว่ายุติความสัมพันธ์กันได้สักพักหนึ่งละ นะคะ เขายังเชิดชูคุณอยู่อ่ะเขายังยึดติดอยู่ที่คุณนะคนคนนี้ อืมนะไม่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนคุณได้อะ คุณเป็นเหมือนแบบเห็นไหมร่มโพธิ์ร่มไทรนะการเงินการทองก็อาจจะเคยขอในเรื่อง support คุณอาจจะช่วยเขาในเรื่อง support การเงินการทองเขาก็ได้นะแต่เขาก็ทำไม่ดีกับคุณนะเนาะ คุณคือความสบายใจของเขานะคะเขาบอกว่าทุกครั้งที่เอ่อเขาได้อยู่ใกล้คุณอะ คุณสร้างความสบายอกสบายใจให้กับเขามากเลยนะ อืมนะคะ เขาบอกว่านะคะเขาปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะแล้วนะเขาอยากจะขอโอกาสคุณนะศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไปอีกครั้งได้ไหมอ่านะคะอย่าเพิ่งจบความสัมพันธ์อีกเลยบางคนอาจจะห่างเหินกันนานมากแล้วนะคะแต่เขาก็อยากขอเริ่มต้นใหม่เพราะคุณอะคือความสบายใจสุดของเขาละนะคะ งานใหญ่เนาะการที่จะกลับเข้ามาหาคุณในครั้งนี้นะคะเขาต้อง take action หนักเหมือนกันนะ คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาต่างแดนก็ได้นะคะคนคนนี้เขาอยากให้คุณทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาไม่อยากที่จะจากลากับคุณค่ะ มีการ take action ออกมาแน่นอนนะคะเพราะเขาต้องการคุณคุณยังคือโลกทั้งใบของเขานั่นเองนะคะนี่คือพลังงานจากไพ่ไขชะตาที่เขานะคะสื่อสารถึงคุณเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ Unlock Your Heart Message นะคะความในใจจากเขาถ้าเขาเอ่ยบอกเป็นคำพูดกับคุณได้เขาอยากจะเอ่ยบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะพลังงานของเขานะคะความคิดของเขา เรามาดูเรามาดูนะคะไพ่ไขความคิดของเขากัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รัก คุณเป็นคนแรกที่ทำให้ใจฉันสั่นไหวมีเพียงคุณเท่านั้นนะคะทำให้ใจเขาสั่นไหวเนี่ย ฉันไม่อยากรอนานกว่านี้แล้วเป็นของฉันเถอะนะว้าวมาก ฉันอยากเป็นแฟนกับคุณนะนี่คือข้อความจากเขานะ แล้วอะไรอีก คุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของฉันนะคะ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เออ คุณทำให้ใจเขาสั่นไหวระทวยโหยหาคิดถึงพร่ำเพ้อรำพึงถึงคุณเท่านั้นนะ ทุกข์ทรมานใจมากๆนะตอนนี้เวลานี้เนาะ เขาจะไม่ปล่อยตัวเองทุกข์ทรมานใจอย่างนี้แล้วค่ะ เขาจะ take action ในการเข้าหาคุณนะ แล้วอันนี้เป็นข้อความจากเขาเป็นความคิดจากเขาอะนะที่ส่งตรงถึงคุณ และคุณต้องการจะรับรักเขาไหมนั่นขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเท่านั้นขึ้นอยู่กับนะ การให้โอกาสของคุณ ถ้าบอกว่าไม่เอาแล้วก็คือจบก็เลือกได้เลยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความรักที่สดใสมีความรักที่จริงจังและจริงใจนะคะ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย